จักโมง
คือตอนนี้นะคะ ป้าเพชรชี่กับลุงคิดก็จะออกไปดู ที่กำลังจะทำบ้านกันนะคะตั้งแต่เรามานะคะ
ป้าว่าเพิ่นจอดบอกเขาอัน
เรายังไม่เคยออกมาดูเองเลยนะคะ
อีหยังก็เพิ่นว่าสิบ่
ที่ส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นภาพอะส่วนใหญ่ก็มีแต่
ค่าน้ำมันให้ เฮ็ดบ่เป็น
หลานนะคะหลานแล้วก็ ทีมงานของช่างหรือว่าบริษัทนะคะเขาส่งให้
ว่าเฮ็ดบ่เป็นนั่น
ก็นี่นะคะทางไปนานะคะก็จะเป็นมันเข้าได้สองทางนะคะ
เป็นค่าน้ำมันก็ยังแพง
มันเข้าได้สองทาง
อยากเฮ็ดออกมื้อเช้า
นี่ค่ะ ก็จะร่มรื่นนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะ นี่ค่ะ ถนนก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ
ไปนะ มันรถ
ก็จะมีเป็นบางส่วนเป็น
ไปหอดหน้าเฮียนได้จ้ะ
แต่ตอนนี้ดินแดงจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ จะเป็นดินดำกับเป็นซีเมนต์แบบนี้นะคะ
มากินข้าวแกงน้อง ไปป่า เพิ่น
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือมาจากถนนสายหลักก็คือถนนใหญ่
ตำเจียว
อันนี้เป็นทางออกจากหมู่บ้านอีกทางหนึ่งนะคะคือ
โอ้ยเจ้าเปิดเลย
โอ้ ใครไปตัดไผ่เนี่ย โอ้ย ตัดไผ่ระวังจะขี้ขีดรถนะคิด โอเค
เดี๋ยวที่เขา
ก็ โอ้โห นี่ค่ะ ก็มีอะไรเนี่ย <laughs> มีพนักงานต้อนรับกลางถนนเลยไงคะเนี่ย
สาธุ
แฮป service โอ้โห นี่เขาปลูก แม่เขาปลูกอะไรในดอกเหลืองๆเนี่ย
ดอก อิหยังก็
ถั่วเหลืองเหรอ หรือว่าถั่
ละหรืออิหยัง
วลิสงหรือเปล่า
อิหยังอันเขาเอิ้น แบบว่าเขาหว่านดอกบ่ให้หญ้าขึ้นนั่นนะ
อ๋อ make ให้ grass ไม่ อ๋อ
เขาก็หว่าน
ทำให้หญ้าไม่ขึ้น
มันเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมัก
แล้วทำไม หว่านแค่ ที่เดียวอ่ะ เออเนาะมันต้องหว่าน ทุกที่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ทางไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่เนาะแถวอีสานนะคะ นาเขาจะเยอะกันนะคะ
แล้วปีหน้าเพิ่นยังสิมีงบเฮ็ดต่อไป
อันนี้ก็เป็นถนนซีเมนต์อยู่นะคะ ทีนี้พอสักพักอ่ะถัดจากนี้ก็จะเป็นถนนดินดำ หินดำอ่ะ
ดินแดง
ฮะ
ดินแดง
ดินแดงเหรอแม่
อืม
อ้าวยังอยู่บนดินแดง
ยังอยู่ป่าเอาอยู่ซื้อเฮียนไปยังหลัง
อ๋อ
มันมีงบฮอดนี้
ตรงนี้คือเขาบอกว่ารองบประมาณต่อไปที่จะมาทำเป็นอ้อตรงนู้นดินแดงจริงด้วยค่ะอ๋อน่ะ หลังจากหลังคาสีเขียวไปนะคะ ก็จะเป็นดินแดง ป้าก็คิดว่าจะไม่มีดินแดงแล้วก็โอเค อันนี้ก็นี่ค่ะ ก็เป็นดินแดงแล้วนะคะ ก็แต่ดินแดงมันก็ดีนะ ว่าดินแดงมันได้ feel กว่าไอ้ซีเมนต์นั่นน่ะ เนาะ เห็นไหมคะไอ้ซีเมนต์มันดูทื่อๆมันดูไร้ชีวิตยังไงไม่รู้อะ แต่ดินแดงมันดู ไม่รู้อะมันดูกลมกลืนกับธรรมชาติมากกว่า แต่ว่ามันก็ลำบากช่วงฝนตกแค่นั้นเองเนาะมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ถ้าเป็นไอ้ซีเมนต์อย่างนั้นอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยเป็นหลุมเป็นบ่อทางมันก็จะเห็นไหมถ้าดินแดงมันก็จะโยกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่นอย่างนี้นะคะเหมือนเจ้าเข้านะคะแต่ถ้า เป็นซีเมนต์ที่เราเดินมาเมื่อกี้ที่เราขับผ่านมามันจะนิ่ง มันจะ ไม่โยกแบบนี้นะคะ มันไม่มีหลุมไม่บ่อพูดง่ายๆอันนั้นก็มีบ้าน เขาก็มาสร้างหลายปีแล้วแหละคนนี้ รุ่นไล่ๆป้าเพชรซี่นะคะ อายุ เนี่ยค่ะบ้านเขา
ดอกบานงาม
นู่นค่ะนาป้าเพชรซี่จะเห็นดอกจานนี้แต่ไกลปืนเที่ยงเลยนะคะอุ้ยมะม่วง อุ้ยดอกมะม่วงอ่ะ ตรงนั้นน่ะโอ้โห ดอกเยอะมาก ดอกแบบเต็มเลยอ่ะ นี่โอ้โหนี่ค่ะ ดกแน่เลยอันนี้ mango นั่นน่ะ mango tree
จอย
นู่นค่ะ นาป้าเพชรซี่เห็นดอกจานไหมคะ เดี๋ยววันหลังจะเล่าตำนานต้นดอกจานตรงนี้ให้ฟังนะคะ ค่ะดอกจาน ค่ะเห็นไหม นะคะน่ะ แถวนี้ก็จะมีนาป้าเพชรซี่นี่แหละค่ะที่มีต้นดอกจานนะคะ นาคนแถวนี้ก็รอบๆนี่เป็นบ้านทั้งนั้นนะคะ เนี่ยคือเราเป็นยุยญาติเยอะนะคะ ญาติโกโหติกาเราจะเยอะมากเลยนะคะ
นี่ วางมันตก
นี่
มันบ่ทันเอามา
นี่นะคะ ต้นดอกจานเนี่ย ก็โหดูนะคะ บรรดาช่างอ่ะก็ stop in the shadow little bit ก็นี่ค่ะ มีทั้งรถเครนรถอะไรนะคะ อ้าวแล้วใครมาทำโปสเตอร์ขาดล่ะ
โอ้ โอ้ยรับน้อง
อ๋อเขาคงจะคล้อง อันนี้ค่ะโครงการของเรา อ๋อเขาพักเที่ยงกันมา โอ้โห นี่ค่ะแต่แรกเป็นป้ายนะคะ ก็จะมีป้ายที่หลานส่งให้นะคะเขายังไม่อยากให้เห็นนะคะว่าบ้านเราเป็นลักษณะไหน ก็จะประมาณนี้ คือตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเนาะ ก็ดูเสาเข็มค่ะ โอ้โห นี่ที่วางไปเนี่ย เสาเข็มนะคะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะตอกเห็นไหมไอ้ตัวนั้นตัวตอกค่ะ อันนี้ช่างหยุดกินข้าวค่ะ ช่างน่าจะหยุดกินข้าวกัน ก็นี่ค่ะที่ โอเค กูดเลยนะ เนี่ยค่ะ มาถมใหม่นะคะจำได้ไหมที่ป้าเพชซี่เคยบอกแต่คราวก่อนนะคะ ที่ว่าอีตรงนั้นค่ะเราขุดมาแล้ว ถัดจากรถไปอีกนะคะ คือเราถมตรงนั้นน่ะ ไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่ทีเนี้ยมันเป็นที่สามเหลี่ยม มันเป็นที่สามเหลี่ยมค่ะ มัน เอาบ้านลงแล้วมันไม่ได้เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ไอองศามันไม่ได้มุมเขา เนี่ยเห็นไหม มันเป็นเหลี่ยมๆไป ก็เลย ขุดเอาดินตรงนี้ มาถมตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอาดินจากที่คนมาถมนะคะ เพิ่ม ส่วนนี้ค่ะ ต้นจานนี้งามมาก นี่ค่ะ ก็นี่นะคะช่างของเรา
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้คือนี่อย่างนอกจากเนี่ย
พุดดิ้งครับ
ตัวกิ่งข้างล่างบ่จ้ะ
แม่นครับพุดดิ้งข้างล่าง
ใส่เสาเข็มบ่จ้ะ
แม่นครับ
อ๋อ
ขอเพิ่นอยู่พี่
อ๋อนี่นะคะ ช่างเขาก็ ทำเหมือนกับทำเขาเรียกอะไรนะ ฐานราก
ฐานรากครับ
ฐานรากของบ้านนะคะ แล้วเสาเข็มเนี่ยเดี๋ยวต้องตอกลงอีกไหมคะ
เสาเข็มสงสัยได้สำนั่นแหละครับเบิ่งแล้วมัน
ทำไมอ่ะ
เหมือนจะตอกบ่ลงหรอครับมัน อาจจะไปโดนหินดานหรือเปล่า
มันสิเป็นหินเนี่ย
ครับอาจจะเป็นหินดาน
มันน่ะแจ๊กแจ๊ก
โอ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย มันก็จะ
ตัดครับตัดทิ้งครับ
ต้องตัดทิ้งใช่ไหม
ครับ
ได้กี่เมตรเนี่ยลงไปเนี่ย
ประมาณ3 เมตรอยู่มั้งครับ
3 เมตรเองเหรอ
ครับ เพราะมันอาจจะไปโดนหินดานมันตอกบ่ลงครับ
แล้วบ้านมันจะไม่ร้าวเหรอคะแบบเนี้ย
มันก็สุดตามเสาเข็มแหละครับเพราะว่าเสาเข็มมันลงบ่ได้ครับมันก็ต่ำประมาณนั้นแหละครับมันบ่แตกบ่ร้าวครับเพราะว่าเสาเข็ม มันส้นแล้ว มันบอกง่ายว่ามันสุดความแข็งแกร่งแล้วนะครับแบบว่าพวกเบิดหมองแน่นแล้ว เหมือนมันตองไปแล้วมันอยู่แล้วนะ
เป็นถูกจักแล้วบ่อีตาว่ามัน
อ๋อก็คือยังไงมันก็ไม่มีปัญหาเพราะมันแข็งมาก
บ่มีเอียงบ่มีแตกบ่มีหยังครับเพราะว่ามันสุดแล้วมันเต็มแล้วมัน
คือมันแข็งหมดละ
แข็งแล้วครับแม่นครับมันแน่นแล้ว
อ๋อ เสาเข็มนะคะ ปกติจริงๆนะต้องตอก6นะคะ แต่ว่าพูดถึงข้างล่างนะคะ มันเป็นดินแข็ง ก็ตอกลงต่อไม่ได้ ในส่วนที่เหลือที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ว่าเขาจะมีการทำการตัดกันนะคะ ก็จะตัด แบบ ก็จะตัด ต้องตัดค่ะนี่ค่ะ เขาจะต้องตัดเพราะว่ามันตอกไม่ลง คือเสาเข็มมาได้แค่นี้มันตอกไม่ลงกว่านี้แล้วนะคะ คือมันเหมือนกับแบบ โอ้ยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เขาต้องตัดออกต้องคัด cannot go more because in the under มันเป็น stone cannot go more ปกติมันต้อง take to deep บัตรมัน deep ไม่ได้ คือตอกลงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือเขาตอกลงไปได้แค่ครึ่งเดียว ตอกกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันเป็นดินแบบเป็นเหมือนดินเหนียวที่แข็งมากนะคะ คือนานี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เขาตอกไม่ลงแล้ว ได้แค่นี้นะคะ นี่นะคะ โครงการเรา นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ใครจะ มานี่ค่ะ บริษัทนี้นะคะ ที่เราไปเซ็นสัญญากันวันนั้น เขาก็จะมาแปะเป็นตรง นี้ให้เรา ก็ที่เหลือตรงนั้นนะคะ ก็จะเอาเป็นที่ ทำนาทั้งเสาเข็มยังเหลืออีกหลายต้นเลยนะคะ เหลืออีกหลายต้นเลย นี่ค่ะบ้านมันจะอยู่ประมาณนี้ ตัวบ้านนะคะ จะประมาณนี้เลย ตรงที่เขา นี่ค่ะไอ้นี่ไว้เนี่ย นี่
ทั้งนั้นตัว
นี่นะคะ ก็มีทางลาดยางที่แม่บอกก็ไม่เคยเห็นสักทีว่ะดูสิ นี่ stop first for look life important อ๋อสิ ว้าวเขาห้อกระลาดยางนี่ในมากเข้าก้อนบ่ได้ลาด
ลากไปแล้ว อืม ลากไปแล้ว มันก็สะดวกสบายอยู่
มันบ่ได้สะดวกสบายอยู่แล้วมันสะดวกสบายเลย
แต่ว่าหันออกทางนี้ก็ได้ แต่มันก็ไปยูเทิร์นพุ่นมันจังเด่นมันขากลับเขาเมืองก็บ่ได้ยูเทิร์น
เออ